อีกทั้ง ยังได้ ขับเคลื่อนภาร
มาถึงปีนี้ 2567 เนี่ยคอนเซ็ปต์ของงาน เราก็ต้องการให้สอดคล้องกับพิเศษหน่อยปีนี้ 11 วันนะครับ เที่ยวได้ทั้ง ร่วมบุญกับสภากาชาดไทยนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ อีกประการนะครับ แล้วก็ ศึกษานะครับ ซึ่งท่านนายกองค์การเวทีกาชาดนะครับ ก็แน่นอนทุก
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เยี่ยมและชมกิจกรรม
ของที่ร้านกาชาดเราจะมีการแสดงทุกคืนนะครับจากพี่น้อง
สนุนจังหวัด ผมจำตัวเลขไม่ได้ แต่หลายปีมากๆ
อะไร เดี๋ยวท่านรองนายกเรา
รางวัลในคืนวันสุดท้ายของงานคือวันอาทิตย์ที่ 8 ต่อไปด้วยค่ะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
ทางกาชาดเนี่ยจะไปสร้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่
ก็เรียนท่านประธานนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนคนมางานครั้งเนี่ย เขาจะมาซ้ำอาจจะ
แจ้งว่ามันยิ่งใหญ่ นะฮะเมื่อมีความยิ่งใหญ่นะครับในส่วนของการดูแลเรื่องสุขภาพประชาชน พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวอยู่ 4 เรื่องครับ เรื่องแรกครับคงเป็นเรื่องของการให้การรักษาพยาบาล
นะฮะ อยากจะมาเที่ยวกาญจนบุรีก็อยากจะมาเที่ยวงานนะผมจะเรียนให้ทราบว่า ตำรวจมีหน้าที่อยู่2อย่างนะ
ทางสื่อมวลชน แล้วก็ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของเรา
ส่วนท่านได้นำเรียนไปนะครับว่าปีนี้เรามีความยิ่งใหญ่ครับ แต่เราจะมีพิเศษในการเล่าเรื่อง ที่แตก
กับผู้ร่วมแถลงข่าวทั้ง 7 ท่านค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยสะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมงาน เป็นมงกุฎนะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ การประกวดธิดาการสะพานข้ามแม่น้ำแควประกวดตัดสินภาพ จะทำการประกวดตัดสินในวันที่ 7 ธันวาคม 2500